ขยับมากันที่ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั่นก็คือรองโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลเสนอให้ติดตั้งระบบ AI หรือว่าระบบตรวจจับอัจฉริยะนะครับซึ่งก็จะนำมาใช้ในส่วนของด่านตรวจคนเข้าเมืองสำหรับระบบดังกล่าวนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะทำการตรวจจับเรื่องของการจดจำใบหน้าม่านตาแล้วก็ใบหูซึ่งก็จะมีประสิทธิภาพนะครับมากกว่าเทคโนโลยีที่ใช้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพคัดกรองคนเข้าประเทศหวังลดปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติหลังจากนะครับที่ผ่านมาพบว่าคนจีนเข้ามาก่อเหตุในประเทศไทยมากขึ้นพร้อมกับหารืออุปทูตจีนประจำประเทศไทยเพื่อที่จะวางแนวทางป้องกันเหตุร่วมกันต่อไปครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงคดีการอุ้มตัวคนจีนไปเรียกค่าไถ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สน.ลุมพินีและสน.บางโพงพางในช่วงนี้โดยเฉพาะคดีที่สน.บางโพงพางที่พบมีผู้ต้องหาทั้งคนไทยและคนจีนร่วมกัน สิบเอ็ด คนในการก่อเหตุอุ้มตัวคนจีนไปเรียกค่าไถ่ซึ่งขณะนี้นะครับสามารถจับตัวผู้ต้องหาได้แล้ว สี่ คนและก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวที่เหลืออยู่ครับ ส่วนที่มีเหตุคนจีนเข้ามาก่อเหตุอาชญากรรมในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ก็คืออุ้มค่อนข้างถี่อุ้มค่อนข้างบ่อยนี่นะครับวันนี้ก็เลยได้มีการนัดหมายอุปทูตจีนประจำประเทศไทยเข้ามาร่วมหารือถึงแนวทางในการป้องกันและก็การกวาดล้างอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับคนจีนให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาหลังจากมีการเปิดประเทศก็มีคนจีนเข้ามาอยู่ในประเทศไทยด้วยวีซ่านักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังยอมรับด้วยนะครับว่าประเทศไทยเข้าออกได้ง่ายหลังจากที่ก่อนหน้านี้จะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านทำให้กลุ่มผู้ต้องหาที่กระทำผิดในประเทศจีนเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นแม้ว่าทางการไทยจะพยายามคัดกรองแล้วแต่ก็ยังพบมีหลุดรอดเข้ามาได้ในช่วงนี้ได้มีการสั่งการให้ด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศเข้มงวดกวดขันในการตรวจสอบมากยิ่งขึ้นนะครับอีกทั้งกำหนดเป้าหมายการเข้าตรวจค้นในพื้นที่ที่เป็นที่พักอาศัยของคนจีนไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพเชียงใหม่พัทยาภูเก็ตอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะตรวจหาผู้ต้องหาหรือว่าบุคคลต้องสงสัยที่หลบซ่อนอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับยังเสนอให้ภาครัฐจะต้องช่วยเหลือผู้ปฏิบัติโดยเฉพาะด่านตรวจคนเข้าเมืองปรับปรุงระบบตรวจสอบบุคคลเข้าออกประเทศให้เป็นระบบตรวจจับอัจฉริยะหรือว่าระบบ AI เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นระบบปัญญาประดิษฐ์นี่นะครับ เพราะว่าระบบดังกล่าวเนี่ยจะสามารถตรวจจับเรื่องของการจดจำใบหน้านะครับ ก็คือ face เรื่องของม่านตา ก็คือ eye แล้วก็ใบหูหรือว่า ear นี่นะครับ ของผู้ที่เดินทางเข้าออกประเทศได้ ซึ่งมีหลายประเทศได้ใช้ระบบนี้แล้วทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งหากมีระบบนี้เข้ามาใช้ก็เชื่อว่าผู้ต้องหาที่คิดจะหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยก็น่าจะลดน้อยลงนะครับ เพราะว่าเข้าประเทศไทยได้ยากมากขึ้น แล้วก็ระบบเทคโนโลยีในสมัยนี้ราคาไม่แพงเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วนั่นเองครับ
คืออย่างนี้นะครับคนเหล่านี้เนี่ยเขาหลบหนีออกจากจีนนะครับแล้วเขาไปอยู่ประเทศอื่นแล้วเดินทางจากประเทศอื่นเข้ามาไทย นะครับนี่ประเด็นเหล่านี้อ๋อไม่ไม่ อย่างบุคคลดังกล่าวเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นหมายอินเตอร์โปลไว้จีนไม่ได้จีนยังไม่ได้ขึ้นหมายจับอินเตอร์โปลไว้เป็นหมายจับของจีนอย่างเดียว การการที่เรารู้ว่า คนจีนคนนี้มีหมายจับจีนเพราะเราอาศัยความสัมพันธ์ทางข้างส่วนตัวกับจีนจีนถึงเช็คหมายจับให้เรา นะครับแต่แต่หมายจับอันนี้จีนยังไม่ได้เอาขึ้นอินเตอร์โปล นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ขึ้นอินเตอร์โพลเนี่ยเขาไปประเทศไหนก็ได้ นะครับนะส่วนส่วนนี้ก็เป็นความล่าช้าของจีนนะครับคือการจะขึ้นหมายอินเตอร์โปลเนี่ยมันอยู่ที่เอ่อที่อินเตอร์โปลเขานะครับเพราะฉะนั้น การรวดเร็วหรือล่าช้าเนี่ยมันอยู่ที่อินเตอร์โปล นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องต้องเข้มงวดกันนะครับนะก็ต้องเข้มงวดด่านแรกคือตม.ก่อนนะครับนะ ในพื้นที่ก็ต้องปิดล้อมตรวจค้นคนเหล่านี้มาเนี่ยนะครับมีไม่กี่พื้นที่กรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตและพัทยานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สี่พื้นที่นี้นะผมสั่งการกำชับให้ตม.นะครับท่องเที่ยว นะครับเอ่อเป็นเจ้าภาพหลักในการปิดล้อมตรวจค้น นะอย่างเช่นพัทยาเนี่ยเห็นไหมครับ จับกลุ่ม overstay นะอยู่โดยผิดกฎหมายนะครับนะ นะอาทิตย์หนึ่งช่วงนี้อาทิตย์หนึ่งสี่ร้อยกว่าราย นะครับแต่เดี๋ยวอะไรครับพอเราจับไปเรื่อยเนี่ยมันจะค่อยๆหายนะครับมันจะค่อยๆเบาลงไอ้บุคคลที่อยู่โดยผิดกฎหมายมันมีหลายชาตินะครับอยู่โดยเกินกว่าที่เวลาที่กฎหมายกำหนด นะนะอยู่โดยไม่ถูกต้องนะครับเมื่อเราปิดล้อมตรวจค้น ห้องเช่าคอนโดมิเนียมบ้านพักบ้านเช่านะครับพูลวิลล่า แบบนี้เดี๋ยวมันจะเบาลงนะครับคือ ตม.ก็ต้องเข้มงวดด้วยแต่เมื่อหลุดจากตม.มาแล้วในพื้นที่สี่แห่งเนี่ยต้องปิดล้อมตรวจค้น นะครับนะพอพอคนเหล่านี้นะครับ รู้ว่าตัวเองทำผิดกฎหมายเหมือนเหมือนทุกวันนี้ผมต้องเรียนนะครับว่าถามว่าสถานการณ์ดีขึ้นไหมสถานการณ์ดีขึ้นนะเพราะอะไรครับ พอเราจับตั้งแต่ตู้ห่าวตั้งแต่คนจีนคนจีนเขาเขานกรู้พอเขารู้ว่าไทยเอาจริงไปที่อื่นต่อ นะครับเช่นล่าสุดจับนวพร นะอันนี้เป็นตัวหลักเลย นะครับพอจับนวพรได้นะครับเนี่ยพวกจีนสีเทาสีดำพวกนี้มันจะไปที่อื่นหมด นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยู่ที่การเข้มงวดของเรานะครับนะเมื่อไหร่เราอ่อนแอก็มาใหม่ มันวันวันวันนี้ ถามว่า เเราไปทำอย่างนั้นเนี่ย มันอย่างนี้ คือวันนี้ในเรื่องของนโยบายมันมันมันดีอยู่แล้วแต่เป็นปัญหาคือการสกรีนเข้าประเทศนะการสกรีนคนเข้าประเทศวันนี้ก็ต้องเรียนตรงว่าก็ต้องใช้ระบบอะครับนะระบบคืออะไร ระบบก็คือเช่นตั้งแต่ตมมาต้องมี AI ต้องมี AI ที่ใช้การได้ นะคำว่า AI คืออะไร ถามว่าทำไมคนเหล่านี้ไม่ไปเข้ายุโรปไปเข้าอเมริกาเพราะมันเข้ายากใช่ไหมครับนะถามว่าเอ่อเพราะอะไรครับเพราะเอ่ออย่างเช่นสิงคโปร์เนี่ย เข้ายากเพราะอะไรครับสิงคโปร์เป็นสนามบินที่อันดับหนึ่งของโลกเพราะใช้ AI ดูไบอย่างเงี้ยใช้ AI AI คืออะไรครับคือการระบบจดจำใบหน้าม่านตา นะครับใบหูนะครับแต่ของเราเนี่ย ยังไม่มีระบบนี้ เราเนี่ยไม่มีระบบจดจำใบหน้า ถามว่า ผมจะจับคนร้ายวันนี้แล้วผมดำเนินคดีผลักดันส่งออกไป คนร้ายคนนี้ก็แค่ไปเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ นะแค่แค่แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆนะ แต่หน้าเป็นหน้าเดิมนะ นะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนพาร์ทใหม่ แล้วหน้าเป็นหน้าเดิม ก็เดินเข้าประเทศได้ปกติ เพราะเราไม่มีระบบจดจำใบหน้า อันนี้อันนี้เห็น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 สถานการณ์คนนี้นะครับนะ ทีนี้ถามว่ามันต้องมีระบบนี้ นะครับซึ่งวันนี้ทั้งโลกก็ใช้แบบนี้หมด นะครับถ้าถ้าเรามีระบบเมื่อไหร่นะครับเรามีระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยเมื่อไหร่วันนี้เทคโนโลยีนั้นไม่ได้แพง ถ้าเมื่อไหร่เรามีเทคโนโลยีการคอร์รัปชันมันจะค่อยๆหายไป นะครับเหมือนกับอะไรฮะเหมือนกับวันนี้ท่านเห็นกล้องวงจรปิดไหมมีเต็มบ้านเต็มเมืองหมดวันนี้ตำรวจจราจรไม่กล้าขยับแล้ว ใครขยับใครไปเป่าปี๊ดเอาตังค์เนี่ยกล้องวงจรปิดทำงานทันที ท่านเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้การคอร์รัปชันมันค่อยๆหายไป นะครับนะฮะวันนี้ก็ต้องไปผลักดันเรื่องนี้ นะครับนะนะเรื่องเรื่องการตรวจจับใบหน้าวันนี้ท่านไปดูนะครับ เอ่ออเมริกาญี่ปุ่นต่างเขามีหมดแล้วนะครับซึ่งวันนี้เทคโนโลยีมือถือมันไม่แพงเลย นะครับนะวันนี้เทคโนโลยีมันถูก นะครับถ้าท่านใช้ AI นะครับจะเปลี่ยน part เปลี่ยนอะไรมาเนี่ยมันลิงก์กันหมด นะครับแล้วมันจดจำใบหน้าม่านตาแล้วเข้าประเทศเร็วมาก นะครับ นะวันนี้ถามว่าทำไมเราท้ายแถวยาวนะเพราะเรา ระบบแบบนี้มันต้องเอามาใช้ นะครับนะซึ่งสำหรับประเทศไทยยิ่งต้องเอามาใช้ เพราะอะไรครับถ้าลองเปรียบเทียบระหว่างไทยกับดูไบ ดูไบเนี่ยปีหนึ่งมีนักท่องเที่ยวเข้าประเทศเท่าไหร่ นะครับแต่เราเนี่ยมีเท่าไหร่ นะครับเราทะลุไปไปกี่สิบล้าน นะก่อนหน้าโควิด นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่ต้องต้องต้องดำเนินการนะครับนะอันนี้อันนี้ผมก็พูดข้อมูลให้ฟังนะนะผมเป็นผู้ปฏิบัตินะครับ นะครับผม คือระบบไบโอเมตริกเนี่ยมันเอ่อมันไม่ได้จดจำใบหน้านะครับนะวันนี้ระบบไบโอเมตริกเนี่ยเอ่อผมเป็นอดีตผู้บัญชาการตมก็ไม่ได้ว่าใครนะครับนะแต่ว่ามันไม่ได้จดจำใบหน้า นะมันไม่ได้จดจำม่านตา Biometric เนี่ยนะครับมันไม่ได้ทำงานแบบนี้นะครับซึ่งถ้า biometric มันทำงานได้แบบนี้คนร้ายก็จะเบาลง นะครับวันนี้ biometric เนี่ยมัน มันไม่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลได้แบบ real time นะครับ นะแล้วก็ เวลาคนร้ายเข้ามาปั๊บเนี่ย ถ้าคนร้ายแค่เปลี่ยนชื่อก็เข้าประเทศได้แล้ว นะครับมันไม่มีการจดจำใบหน้าม่านตาใบหู นะครับนะเพราะฉะนั้นระบบเรายังล้าหลัง มากๆทั้งที่นักท่องเที่ยวเราเนี่ยปาไว้เท่าไหร่แล้ว นะครับยี่สิบกว่าล้าน โอ้ยอันนี้ท่านก็ต้องถามถามคนซื้อผมผมไม่ได้ซื้อ ครับครับครับ ผมไม่ได้ซื้อนะฮะท่านต้องถามผู้ซื้อนะครับก็ก็เล่าผมก็เล่าปัญหาให้ฟัง นะครับคือคือคือวันนี้มันต้องใช้เทคโนโลยีนะครับนะแล้วทุกอย่างมันต้องใช้เทคโนโลยีเพื่อลดการคอร์รัปชันนะครับนะถ้ามีเทคโนโลยีเนี่ยไอ้ปัญหาต่างๆมันเบาลงแน่นะครับวันนี้พอเทคโนโลยีมันทำงาน ได้แบบนี้มันก็ลำบากนะครับนะทุกวันนี้ถามว่าอะไรครับมันก็เป็นภาระภาระใครก็ทุกคนนะครับผมก็ต้องลงมาขับเคลื่อนนะครับนะก็ต้องลงมาดำเนินการ นะครับก็มันก็ต้องมันมันไม่งั้นอะไรครับไม่งั้นคนไทยก็จะไม่มีที่ยืนก็จะลำบากขึ้นอีก